สวัสดีครับทุกท่านครับ มหกรรมเกษตรนะครับ วันนี้จบแล้วนะครับ มหกรรมสินค้าเกษตรที่หน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดโคราชนครราชสีมา พรุ่งนี้มีอีกวันนะครับปกติก็จะมีทุกวัน อังคารที่อังคารแรกของเดือนนะวันนี้มีสองวันครับเดือนนี้มีสองวันพรุ่งนี้ด้วยครับ ไส้เดือนมรักฟาร์มยังคงเต็นท์ไว้นะครับไม่ขนกลับ มัดกับ ทิพย์เมืองย่าพวกนี้จะอยู่เหมือนเดิมพวกเราก็ทยอยกลับแล้ว บางท่านก็ยังไม่กลับ บางท่านก็นี่นรงเป๊ะเป๊ะ วันนี้ขายได้ เยอะแยะเลยเสียนรงเราสบายเลย สองพันกว่าเลยโอ้โห อ่าพรุ่งนี้มาใหม่นะครับเฮงเฮงพรุ่งนี้เฮงเฮงครับ หลายท่านก็ยังไม่กลับนะแต่ก็คงจะทยอยกลับกันแล้วครับเพราะว่าแดดเหลือเกินร้อนเหลือเกิน ขอบคุณมากครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ อ่าพี่น้องป้องปายพวกเรา ทำมาหากิน ทางนี้ยังอุ่นหนาฝาคั่งไม่ยอมกลับง่ายๆ อ่าขอขาย เกลี้ยงเลยนะครับ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับไส้เดือนบุญรักฟาร์มครับผมสวัสดีครับ